อืม เนื้อครีมหอมนุ่มคือทาที่ตัวเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นกลิ่นหอมมากคือคุณสามารถใช้แทนน้ำหอมได้เลยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับเนื้อครีมเนี่ยดีจริงๆไม่เหนียวเนอะหนานะครับวันนี้ผมทากันจนไปหลายกระปุกแล้วก็ยังไม่เหนียวเนอะหนาแล้วก็กลิ่นหอมยาวนาน
ซึมแล้ว ซึมแล้ว
เราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
หอมมาก
อะไรนะครับ
เราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เราเป็นพรีเซนเตอร์นะก็
อ่ะ เราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เป็น
พรีเซนเตอร์นะ
เป็นพรีเซนเตอร์นะ
อืม
เอ๊ะ
เราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
โอเค
นี่ ตาขยับได้ด้วยนะ
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าอ่ะอ่ะ
โอ้โห
น้องทำตาล็อกแรกเลิกลักได้ด้วยอ่ะ
ชาลี
you know นี่
ตามันขยับได้ใช่ฮะ
ไหนลองตานี่
อันนี้ผมอะไรอ่ะ
อันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ พูดไอ้เบสจะกดปิดอย่างเดียวเลยเบสดูก่อนเดเบสเดี๋ยวปิดยังไม่นี่เลยเออ
อันนี้ปุ่มอะไร
วิธีเวลาปิดไลฟ์
ใช่หรอ
อืม
งั้นเราปิดเลยไหมเราจะได้ได้อันนี้กลับบ้านไปเลย
ตอนนี้หลายคนที่ พี เค ในหลายประเทศ ไปใช้กันหมดแล้วครับนี่ปุ่มอะไรตอนนี้พี่ทุกคนเนี่ยฝรั่งฝรั่งเวลาจะปิด
ใช่หรอ
มุกนี้
ไอ้นี่ปุ่มอะไรอ่ะ
มุกนี้แบบว่าไอ้นี่เลย
คน เอ่อคนเกาหลีเวลาจะปิดนี่เฮ้ยนี่ปุ่มอะไรอ่ะพูดกันแล้วสำเนียงเขาน่ารักอ่ะ you say again นี่นี่ปุ่มอะไรอ่ะ
นี่ผมอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้ชัดเกินแล้วพูดชัดมากแต่ก่อนยังเฮ้ยนี่ปุ่มอะไรอ่ะเออ หลายๆคนไม่ไม่เออน่ารักมาก
เวลา พี เค ทำไงอ่ะ
พี เคทำไงอ่ะพี่ ผมไม่เซียนเท่าเขาเขานี่เซียน พี เค เลย
ใช่หรอ
เออผมนี่คือดูอย่างเดียวแต่จริงต้นเรื่องนะถ้าผมบอกให้นะถ้าผม เขียนเรื่องนี้เป็นเริ่ม พี เค ที่เราตั้งไว้นะเบสนะตอนแรกนะถ้าผมเขียนว่าผมมันเป็นนัก พี เค อันดับต้นนะ รวยไปแล้วผมจะบอกแค่นี้พี่ผม
ใช่หรอแล้วตอนนี้เราเขียนเรื่องว่าอะไร
เออแต่ผมเขียน เขียนเป็นเรื่องตอนแรกเขียนเป็นเรื่องหยิบลอตเตอรี่ให้คนอื่นฟรีอืมก็เลยไม่ได้เป็น พี เค เองถ้าผม พี เค เองนะพี่ผมอะ number one พี เคเลย
นี่ก็คือเรื่องจริงใช่ปะ
เรื่องจริงเรื่องจริงแต่ผมผมไม่ไม่ได้เราพลิกบทนั้นกันเราเป็นเขียน พี เค ให้คนอื่นกันก็สนุกดีก็รู้สึกว่าทำอะไรด้วยแบบอย่างเงี้ยมันก็น่ารักน่ารักดีพี่ไป พี เค เดี๋ยวนี้คนไป พี เค เยอะละ
พี่ทำไม่เป็นอ่ะ
เออลืมลืมลืมไม่พี่ผมนี่เขาเป็นไฮโซรวยระดับนี่อยู่แล้วไม่ต้อง พีเค
โอ้ฉันยังใช้ยังทำตัวเป็นนี่นี่อยู่เลยกระเลวกระลาด
เออนี่ น่ารักมีรูปผงรูปหัวด้วยอืม พี่พีทพี่พีทอายุเท่าไหร่นะผมลืม
สามหกครับ
สามหกนะครับแต่ว่าหน้าพี่พีทเนี่ยถ้าให้พี่พีทไปใส่ชุดมหาลัยนี่ผมยังเชื่ออยู่เลยนะ
เป็นเจ้าของแล้วไปเลยลูก
จริง
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
เออ เด็กกว่าไอ้เบสอีกคือหน้าตาเด็กกว่าเบสอีกนะครับ
ไปหาเจ้าของเจ้า
ใช่เหรออายุเท่าไหร่ครับ
จริงๆพี่
กัลยาค่ะ
เอาเหรอ
อืม
ได้ก็ยังดูยี่ห้าครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดจ่ายตังค์กันด้วยนะคะ
ใจตังด้วยนะคะ
เหรออย่าไปหลอกมันดิ พี่ไปหลอกมันน่ะ พี่พีทหน้าเด็กมากครับเหมือนกามินกามินก็หน้าเด็กมากๆอืม
มันยังไม่โฟกัส
ซื้อน้ำหอมสี่ขวด
อ้าวมีสีฟ้าด้วยเหรอครับ
ดีนี่ ฉันลงของก่อน
มันไม่โฟกัส
แน็กเร็ว
ซูมซูมให้หน่อยค่ะ
ครับ
ลงของให้คุณกัลยาดูด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ใครที่อยากได้รูปโพลารอยด์ไปนะคะ ซื้อน้ำหอม box set แบบนี้นะคะหรือว่า
ทำไมผมมันก็ ต้องกระตุกอย่างนี้วะ
ครีมออร่าสี่กระปุกนะคะ
รีบทำตัวนี้
จะได้รูปโพลารอยด์แบบนี้ไปเ
หลังๆงานไม่ได้แล้ว
รีบทำ
ลยน่ารักมากเห็นไหมสี่คนเลยนะคะ
พอฮิตปุ๊บต้องรีบทำออกมา
เอ อ ใครได้รูปนี้โชคดีเพราะจะมีแล้ว
<laughs> โชคดี
โชคดีโชคดีนะคะ
ซื้อยานะคะ
กามิน twenty-three your face same baby face
นี่
ได้ค่ะซื้อครีมก็ได้เหมือนกันนะคะสี่กระปุก
ฟังฟัง คุณกัลยาคะ ได้น้องไปแล้วกลับมาซื้อของเยอะๆนะคะ
<laughs>
ลงมนต์เร็ว ลงมนต์ไว้
โอมเพียง อยู่โอมเพียงนี่
ซื้อเยอะๆ
ซื้อยานะคะ
กลับมาซื้อเยอะๆนะคะ
ซื้อยานะคะ
อ่า
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
ใจตันด้วยนะคะ
อ่ะ
อื
พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้สุดท้าย
ม
จ่ายตังค์ด้วยนะค
จ่ายตังค์ด้วย
ใจตันด้วยนะ
ะ
นะคะ
คะ
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
มันมีไมโครโฟนอยู่เหรอพี่
ไม่มี
อืม
กันลงมา
ลงของไว้
ระวัง
กามิน you love me you love me you อย่าคิดนานดิ you you love me
เออ
Yeah, I love you, but I can't.
บัตร
ขำขำ
อันนี้มันจะล่วงเหรอว่าสว่านเนี้ย ฉันว่าโต๊ะนี้มันก็เริ่มแปลกๆแล้ว
อืมมีทุกสิ่งทุกอย่างทุกสินค้า
เอาเตรียมตัวไม่จ่ายตังค์เห
ไอหมีเนี่ย
โอเคเตรียมตัวจ่ายตังค์เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ขึ้นเลยนะ
รอ นี่
ติดไว้ก่อน
ครับ
กล่องเขา
ติดไว้ก่อนเรื่องไอหมี
โอ้
นี่คือกล่องของน้อง
กล่องเขาไฮโซ อ่ะ
อ๋อ
กล่องน้องไฮโซ
บ้านบ้านโฮม
อ่ะ
ผมโอ้โห
ทางไหนกลับหัววะ
อ๋อ แล้วแล้วความน้องเหล่มองกล้องอ่ะ ตลกอ่ะ
นี่เร็วน้องจะไปอยู่กับใคร
น่ารัก
มากมาก เออแล้วฉันพูดไม่ชัดทำไมอ่ะ
ติดไง เรากลายเป็นคนเกาหลีไปแล้วน่าเหรอ
ใครอยากได้น้องไปนะคะ กดจ่ายตังค์เลยนะ
นี่
อ่ะใครที่คาตะกร้าอยู่ตอนนี้นะคะ
โอเค
อย่าลืมกดจ่ายตังค์นะคะ
ใคร อ่าใช่ถูกต้องครับ
นี่เร็ว
เดี๋ยวนะไม่งั้นถ้ากดได้แต่ไม่ได้ซื้อของมาก่อนถูกกดยกเลิกนะครับ
ใช่ค่ะ ต้อง
แต่ได้ใครได้ตัวนี้ไปคุ้มมากนะ
ใช่ค่ะ
สามเก้าบาทอะตอนนี้ประมาณ
คนที่จะได้ไปต้องมียอดสั่งซื้อเท่านั้นนะคะ
หมื่นกว่าแล้ว ครับ ว่าว่าไงครับพี่ปูพี่ปูเข้ามาไหมครับ
อยากเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ได้
สองร้อยห้าสิบ
ออร่า brightening cream
โอเคโอเค
ซื้อเยอะๆนะคะใจตังด้วยนะคะ
เมื่อกี้ผลตอบรับดีมากเพื่อนๆแบบกดสองร้อยห้าสิบ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าขอโปรน้ำหอม flash sale อีกรอบหนึ่งหนึ่งขวดนะครับ
ขออีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเปิดให้เลยนะ
ใช่สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบนะครับเอาสลับเลยครับ สลับเลยครับ
เดี๋ยวเปิดให้อีกรอบเดียวรอบสุดท้ายกี่นาทีคะสิบ
อ่า อ่า one one one
แค่สิบนาทีค่ะพี่พีแล้วเราจะ
อ่า
หนึ่ง
แล้วเราจะประกาศแล้วเราจะ
ได้ขอสิบนาทีนะ
ร้องเลย
แล้วเดี๋ยวน้องจะได้ไปแล้วจริงๆครับ
สิบกระปุกเป็นร้อย
หนึ่งขวด
หนึ่งขวด
สิบนาทีสุดท้ายเดี๋ยวน้องจะได้ไปแล้ว
หนึ่งขวดหนึ่งขวดสองร้อย
ห้าสิบหรอ สองร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งขวดสองร้อยห้า
เดี๋ยวเราจะเปิด flash sale กันนะคะเพื่อนๆ flash sale น้ำหอมนะคะหนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบนะคะ จากขวดละสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะเพื่อนๆเลือกเอาเลย you ชอบสีไหน ชอบกลิ่นไหนอ่ากามินชอบสีชมพูนะคะ หอม
All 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 home.
ใช่
ขอสัญญาณเปิด flash sale หน่อยครับ
ทุกกลิ่นหอมหมดเลย สีม่วงนี่กลิ่นเป็นยังไงคะพี่บุ๋ม
เขาดาวเลย
สีม่วงจะหอมแบบเซ็กซี่
เขาดาว flash sale ค่ะ
เริ่มจากเริ่มจาก
พี่แม่เพลงที่สองร้อยเหรอคะ
โอ้โหเอาอะไรพี่ให้พี่โชว์เลยพี่เนี่ยโชว์ได้ทุกเพลง
ห้า
มีคนสอน
아니 천천히 천천히
ห้า
พี่พีขายของเหนื่อยมากเลย
นับแล้วนะ
สาม
ยังยัง
สองหนึ่งไว้
ซ้อมหรือว่า
เปิดโปรแล้วค่ะน้ำหอมสองร้อยห้าสิบนะคะ
เปิดแล้วค่ะ
มาทีทองนะเพื่อนๆกดเลยนะคะ
แอดมินคะ เปิดไหนคะน้ำหอม
เดี๋ยวหนูจะอธิบายน้ำกลิ่นน้ำหอมให้นะคะอ่ะโอเคน้ำหอมนะคะ ปกติราคาขวดละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเนอะแต่วันนี้เหลือแค่สาม สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แต่ละกลิ่นกลิ่นจะมี
สองร้อยห้าสิบ
ใช่จะมี character ที่ต่างกันนะคะ อย่างสีม่วงนะคะ จะเป็นกลิ่นหอมแบบเซ็กซี่เนาะ
ตัวนี้
ใช่แล้วก็ตัวที่เป็นบอลลูนนะคะ จะเป็นกลิ่นที่มีความหอมแบบสุนๆน่ารักน่ารักนะคะ
เนี่ยผมไปอ่านคอมเมนต์มารู้ป่ะทุกคนอ่ะมีแต่คนจะถามผมว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
แน็กเมื่อไหร่จะหยุดอันตรายจะหยุดอันตรายกี่โมงแต่คนที่ถามพี่พีทคืออะไรรู้ป่ะพี่พีทเมื่อไหร่จะหยุดยิ้ม
เขาก็ซีหมดเลยนะฉันงงมาก
มีคนถาม
พี่หัวเราะอยู่ตามมุมอ่ะ
พี่พีทจะหยุดยิ้มกี่โมง
ขออีกทีขออีกทีแบบอันตรายอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ทำเลยอ่ะ
ผมนี่โคตรอันตราย
นี่ไงพี่พี่แน็กสามารถสอนพี่พีทอันตรายนิดนึงได้ไหมคะ
อันนั้นจะอันตราย
ได้ค่ะ
อ่ะพี่พีทลองมา
อย่าเล่นกับไฟรู้ไหมมันอันตราย
พี่พีทลอง
ฟันเป็นไรอ่ะ
ฟันขบพี่อ่ะพูดถึงเรื่องฟันผมจะพูดเรื่องหนึ่งที่ว่าคุณเห็นหมี ไอหมีเนี่ย
ทำไมเราเห็นแค่
มันอังขาหลายคนหมีอะกัดอังภาษาเกาหลี แปลว่ากัดอ่ะใช่ไหมหรือไม่ใช่
อังมันมันเป็นเสียงเฉยๆค่ะมันไม่ใช่ว่ากัด
อ๋อคืออัง
เออแบบอ้ำเหมือนเหมือนอ้ำ
อัง
อัง
โอเค เออแล้วทำไมไทยแลนด์เราเป็นกัดวะกัดกัดเนี่ยอังอังเหมือนกัน
ไม่ไทยอาจจะเป็นแง่ง
แง่ง
อะไรอย่างเงี้ย
ที่หลายคนเห็นหมีมันแอ้งหลายคนไปแต่ว่าไม่เข้านะครับ แล้วหมีแอ้งจริงๆ เนื่องจากว่าฟันของหมีเนี่ยอ่ะใครดูจริงๆมาฟันมันเหยินออกมา มันเลยทำให้หลายหลายคนที่โดนมันงับไป ไม่เข้าเพราะว่าฟันมันเนี่ยความตั้งใจของมันแต่ใน
อ๋อใช่ฟันมันแบบ
ไฟมันคือนี่ถ้าฟันมันเป็นอย่างเงี้ยผมบอกเลยผมเสียค่ายาบาดทะยักหลายคนแล้ว แต่สิ่งที่เพื่อนๆเห็นดูคือมันยังมันยังไอ้นี่ปากของมันไม่ได้เลย ฟันมันเป็นอย่างนี้เวลามันงับคนมันเลยเป็นอย่างนี้ งั้นด้วยความน่ากลัวแต่เหมือนเอาฟันสองซี่มาแตะอย่างนี้มันเลยไม่เข้านี่คือความโชคดีของหลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาต่อเรามาเข้าการขายของต่อครับพี่พีท
อย่ามูลี่
อ่ะไปส่งกลิ่นอีกต่อด้วยพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วนอนเยอะเออเยอะ
นอนเยอะเกิน
นอนเยอะเกินอ่ะต่อไปนะจ๊ะตัวนี้นะคะตัวสีเหลืองอันนี้หอมมากใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นยูนิเซ็กนะคะและกลิ่น
อ่ะ
หอมหอมหอม
สุดท้าย อ่ะนี่คนนี้หอมหวาน
กลิ่นกามินชอบมาก
สาวหวานนี่เลยแบบนี้นะคะแบบกามินเลยจ้าใครเอากดได้เลยค่ะ flash sale จ้ารอบสุดท้าย
ซึ่งจริงๆแล้วหอมทุกกลิ่นนะคะอันนี้คือสามารถฉีดลงผิวได้เลยเนาะเพราะว่าเขามี บี สาม ด้วยใช่ไหม
รอบสุดท้ายจริงๆนะครับ ใครอยากเอาน้ำหอมไปลองลอง Charming Bright นะสองร้อยห้าสิบครับ
เชียร์สุด
จริงๆชอบมาก ตอนนี้มีอยู่ที่บ้านมีสต็อกอยู่สามสี่
ฉีดเลย
ขวด
ถ้าไม่ค่อยอาบน้ำเขาก็จะมาใช้น้ำหอมเนี่ยแหละ
พี่พีฝึกใช้กลิ่น
ขโมยเขา
<laughs>
หอมมาก เพื่อนๆถ้าใครอยากได้เสื้อแบบนี้นะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะ
อ๋อ
เสื้อนี้นะคะครีมสิบกระปุกใช่ไหมคะเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะหอม
หนึ่งเก้าหกห้า
หอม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 ค่ะ
ๆหนึ่งเก้าหกห้าหอม
หนึ่งเก้าหกห้าได้เสื้อแบบนี้เลย
Here เราได้เสื้อแล้วก็ได้หอมมาก
ก็ได้รูปโพลารอยด์ด้วย ดีมาก
ฟังอาบน้ำแล้วค่ะทุกคน
อุ้ยหอมมากฟัง
หอมไหม
จริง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 
ก็ฟังเพิ่งอาบ
หอมหอม good good good
อาบน้ำ ประทุนผิวเสร็จแล้วก็น้ำหอมเลยใช่ไม่ต้องอาบแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องอาบแล้ว
วันนี้กลับไปก็ไม่ต้องอาบแล้วเนอะ ตายแล้วฟางลูก
เพราะว่ากลิ่นติดกันพรุ่งนี้เลย
เดี๋ยวพี่พาไปแพ็คของลงรถต่อ
ป้าไม่ไม่กี้ป้าร้องไห้ทำไม
คิดถึงไง
คิดถึงใคร
คิดถึงทุกคนรักทุกคนเลยรักพี่บุ๋มด้วย
กามิน กามินกามิน ที่กามินชอบ
Lovely 탕 러블리 험.
คุณพี่ครับ
ฟังอาบน้ำแล้วใช่ไหม
เนื่องจากผมยังไม่ได้ขออนุญาตคุณว่าผมกิน
ได้ได้เอาเลยครับ
ยังไม่ทันจะพูดจบ
ของพี่พีชเหรอ
ใช่
ของใคร
ของพี่
ของพี่พีท
ของของเขา
พีช
ผมจะถามว่าปกติเนี่ยคุณพีทใส่ซอสอะไรแล้วปรุงมันอร่อยไหมผมเนี่ยอ้าว
สิบ
ไม่มีซอสครับ ปกติกินไม่ใส่ซอส
สิบกระปุก
แล้วมันจะอร่อยยังไงวะไอ้ข้อดีของอันนี้คือใครผสมซอสอร่อยมันจะอร่อยมากและคุณแค่ผสมซอสผิดมันจะไม่อร่อยทันทีแต่มันไม่มีซอสพี่พีท
ใช่เหรอ
Healthy ไง
พี่พีทโอ้กินอะไรของพี่วะเนี่ยไอ้ความฝันผมคือ
เก้าร้อยหกสิบ
ซอสเยิ้มเลย
<laughs>
อ่ะกินบ้าง no sauce you very like ชัวร์อ่ะกินทำไมจะได้โตไวๆเออ ชอบปะไม่มีซอสกามินชอบแบบไม่มีซอสสึ แม่งแห้งเลยอ่ะ
อุ้ยเร็วขอยอดอีกนิดนึงแล้ว
อืม
อีกนิดนึง
짜다 짜다가 뭐예요? 짜다.
โอเค โอเค
อีกกระปุก
햄
เค็มเค็ม
นึง
อีกห้านาทีสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะเปิดพูดแล้วจริงๆ
อ่า
ขอจ่ายตังค์หน่อยนะครับ
เพื่อนๆคะตอนนี้ยังมี flash sale น้ำหอมอยู่นะคะหนึ่งขวดนะคะจาก สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เหลือ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ฝากโฟกัสให้นิดนึงค่ะอ่า
อีกสามร้อยบ้านรีบจ่ายตังค์นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดตะกร้า
อีกสามร้อย
เก้าบาทแล้วนะ
อีกสามร้อยบ้านช่วยจ่ายตังค์หน่อยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเขาไม่ให้มาครับ
เดี๋ยวเราจะเปิดตะกร้าลาบูบูนะคะ
ตัวนี้เลยนะ
ใช่ตัวใหญ่ตัวนี้เลยน่ารักมากนะคะ
นี่
คนที่จะได้ไปคือต้องมียอดสั่งซื้อเท่านั้นนะคะ ใครที่ไม่ได้ซื้อแต่ว่ากดตะกร้าอันนี้จะโดนยกเลิกออเดอร์นะคะ
สามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าบาท
เวลาตามันหันคนละข้างมันเหมือนตาเขเลยเนาะ
พี่พีชแต่ผมแม่งตาหันไม่ออก ผมแม่งคอแห้งอยู่ แล้วตอนนี้คอผมแม่งแห้งกว่าเดิมอีก ผมอยากรู้พี่พี่กินยังไงไม่ไม่ใส่คือพี่ชอบแบบนี้ไม่ผสมซอส
เขากินของจืดไหมปกติ
โคตรแย่เลย
พี่
ไม่เคยได้กินของอร่อยแบบเนี้ย
คือไม่ใส่ซอสอะไรเลย
หอมอ่ะ
เราจะได้เราจะได้ชีสแบบรสชาติของความเป็นชีส
พี่ไปซื้อชีสมากินมันแข็ง
เฮ้ยหมี มีข้าวกระป๋องมีข้าวกระป๋อง
ๆมันแห้งมากคือบอกเลยว่า
ขนาดไปกินชาบูพี่พีชยังใส่แต่เห็ดเข็มทองกับ
อะไรที่มีน้ำจิ้มไม่เคยจิ้มเลยครับข้าวมันไก่อะต้มอะ
ไม่ไปกินหมด
กินแบบไม่มีน้ำจิ้ม
เป็นตั้งแต่เด็กอะพี่
ชอบกินจืด
พีท no ซอสสึ no แบบโจกึมก็ no ซอสสึ
นี่คือแบบต้นแบบของคนรักสุขภาพมากอะ
นี่เป๊ะมาก
ซึ่งเราทำไม่ได้
นี่
very very มังมักซุส
ผมเนี่ยคือต้องบอกว่า
เซลน้ำหอมยังอยู่
ใส่ซอสหมด ซอสนี่น้ำข้าวแห้งๆข้าวมันไก่ก็ต้องกินแบบเปียกเลยต้องเทน้ำใส่แล้วผสมผสมซอสกิน อย่างนั้น
เหรอ
อะจริงพี่
ไม่งั้นไม่อร่อย
ไม่ไม่อร่อยพี่ มันแห้งมากเหมือนตอนเนี้ยคอแห้งอยู่แล้วยิ่งคอแห้งไปใหญ่เลย
ไม่จะบอกว่าคู่นี้ดีมากเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นกลิ่นเดียวกัน ถ้าเกิดใครอยากให้กลิ่นอ่ะติดทนแน่นๆเลยอ่ะให้เอาตัวนี้ออร่าไปแล้วก็เอากลิ่นนี้ไปนะคะแล้วใช้คู่กันรับรองว่ากลิ่นติดทนนานกว่าเดิมอีกเพราะว่าเนี่ยมันเป็นตัวครีมเนาะแล้วพอเอาตัว
ใช่
body mist ฉีดเข้าไปอีกอะมันจะยิ่งฉ่ำเลย เพราะเนี่ยกลิ่นเดียวกัน
ใช่
เนาะ หอม
จริงจริงจริง
หอมมาก
เอาไปคู่กันเลยอันเนี้ยดี
เพื่อนๆคะส่วนใครที่อยากได้เสื้อแบบนี้ไปนะคะข้อมูลตรงไหน ใครที่อยากได้เสื้อแบบนี้ไป
สิบกระปุกครับ
สิบกระปุก
สิบกระปุกนะคะพร้อมภาพโพลารอยด์นะ
หมีหมี
สิบกระปุกนะคะ อันนี้นะคะ ใครที่อยากได้เสื้อแบบนี้นะคะลายพี่แน็กกับกามินนะคะ
ปุ๊บสองพันได้หนึ่ง
ปกติ ปกติมันไม่ค่อยมาคอเคลียร์เลยแต่แบบเดินไปไหนไม่รู้อะไร